สวัสดีครับนักเรียนพบกับวิชาศิลปะ ทัศนศิลป์นะครับ นี่ก็ มาพบกันในระดับชั้นป .1 นะครับ วันนี้ครูกุ๊กก็มี ศิลปะสนุกๆนะครับ มาสอนนักเรียน ในชั่วโมงนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องวิธีการและเทคนิคการใช้สีน้ำนะครับ วันนี้เราจะใช้เทคนิคของการสปริงพู่กันนะนักเรียน ตอนนี้ครูก็ พร้อม ที่จะสอนแล้วนะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับ เดี๋ยวเทคนิควิธีการนะฮะและ การสปริงพู่กันนั้น จะยากหรือง่ายนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปสู่บทเรียนกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับครูก็จะอธิบายนะครับเรื่องของวิธีการจับพู่กันนะครับ เทคนิควิธีการของ งานศิลปะต่างๆนะครับ เราก็ต้องมีเขาเรียกว่าการเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับที่จะ ใช้เทคนิคต่างๆนะครับ ในการทำงานศิลปะนะครับวิธีการจับพู่กันนะครับ เราก็จะใช้อะไรครับ นิ้วชี้กับ นิ้วหัวแม่มือนะครับจับด้ามพู่กัน ให้อย่างสบายๆ นิ้วชี้กับ นิ้วหัวแม่มือ ก็จะเป็นตัวที่กำหนดนะทิศทางและก็การลงน้ำหนักของมือ นะส่วนนิ้วอื่นๆนั้นนะที่ รองรับพู่กันจะช่วยควบคุมลักษณะของเส้นนะให้ เป็นไปตามที่นะเราต้องการ สามารถนะนำพู่กันนะจุ่มสี นะที่ผสมไว้แล้วก็ร่างนะหรือ นักเรียนจะวาดภาพนะได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องใช้ดินสอเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าวิธีนะครับจากพู่กัน ก็จะมีหลักการนะประมาณนี้ครับว่าใช้นิ้วอะไรครับ นิ้วชี้ นิ้วหัวแม่มือก็คือนิ้วโป้งนะครับ เขาเรียกว่าจับด้ามนะให้สบายๆนะครับ ไม่ต้องแบบกด แบบเกร็งหรืออะไรนะครับภาพของเราก็จะมีความเขาเรียกว่าไม่เป็นธรรมชาตินะครับอันนี้ก็จะมี รูปแบบของ ที่เราใช้พู่กันในการ เขียนเป็นรูปต่างๆนะครับอันนี้ก็ วาดเป็นผลส้มนะครับนี่ก็เป็นผีเสื้อ นี่เป็นปลานะครับ นี่เป็นรถนะครับรถแวน มีต้นไม้แล้วก็มี บ้านนะครับเทคนิคของการใช้พู่กันนะครับ ถ้าเราเนี่ย ใช้อย่างเขาเรียกว่าอย่างชำนาญนะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะไม่ต้องร่างด้วยดินสอนะครับ สามารถ เขียนด้วยพู่กันได้เลยนะครับนี้นักเรียนก็ต้องทำการฝึกฝนนะครับถ้าฝึกบ่อยๆ นักเรียนก็จะเขียนได้นะครับ นี่ก็มีวิธีการจับนะครับ มีภาพให้นักเรียนดู อันนี้ก็คือ ภาพ วิธีการจับพู่กันนะครับนักเรียนก็ใช้นะครับ นิ้วชี้นะครับถ้านิ้วหัวแม่มือ จับ บริเวณที่เราจับพู่กันนะครับ ก็จะอยู่บริเวณตรงด้ามแล้วก็ใกล้ๆกับตรงเหล็กตรงนี้นะครับ ที่มันมี โลหะสีเงินอยู่นี้นะครับ อันนี้คือขนพู่กันนะครับวิธีการจับก็คล้ายๆกับ การจับ สีไม้นะครับ การเขียนหนังสือการจับดินสอนะครับ และอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็จับ คล้ายๆคลึงกันนะครับ ก็ใช้นิ้วหัวแม่มือนิ้วชี้ แล้วก็มีนิ้วนางนิ้วกลางและประคอง นะครับ เพื่อให้พู่กันนั้นมีความกระชับ และก็จับได้ถนัดมือนะครับ เราก็จะไม่จับต่ำเกินนะครับเห็นไหมเนี่ยจับตรงช่วงที่มันเป็นโลหะตรงสีเงินตรงนี้นะครับ ก็จะมีความ พอดีนะครับเวลานักเรียนใช้เทคนิคสปริงพู่กันหรือว่าใช้ ระบายสีภาพอื่นๆ ก็จะทำได้อย่างเขาเรียกว่า คล่องแคล่วแล้วก็ สวยงามนะครับอันนี้ก็คือ หลักการของวิธีการจับพู่กันนะครับนักเรียนก็นำหลักการนี้ไปใช้ในการทำงานการสปริงพู่กันในวันนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูวิธีการและเทคนิคของการใช้สีน้ำนะนักเรียน ในการสปริงพู่กันนะการสปริงพู่กันก็คือ การกดพู่กันโดยใช้น้ำหนักมือที่ต่างกันนะความยืดหยุ่นของขนพู่กันนะจะทำให้เส้นพู่กันนั้น ของเราสวยงามนะสปริงพู่กันนะครับก็คือ เราจะต้องกดนะครับกดพู่กันแต่ว่าไม่ได้กดแบบนะ ใช้น้ำหนักมือแบบมากตลอดนะครับ เราก็ต้องมีการผ่อนนะครับ มีการแบบ ยืดขึ้น ผ่อนลงนะเพื่อให้ขนพู่กันนั้นมันมี เขาเรียกว่าลีลาของ น้ำหนักมือนะครับถ้าเรากด แรงเกินไปนะครับ เส้นมันก็จะใหญ่นะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ภาพนั้นเลอะเทอะนะครับ ถ้าเรากดน้ำหนักดูภาพของเรานะครับว่า ใช้เทคนิคแบบไหนนักเรียนก็ ใช้พู่กันแล้วก็ลงน้ำหนักมือให้ พอเหมาะพอดีนะครับ ความยืดหยุ่นของขนพู่กันนะจะทำให้ เส้นของพู่กันของเราสวยงามนะครับ ดังที่ ความหมายของมันนะครับ ได้บอกไว้นะครับ อันนี้ก็เป็น วิธีการและเทคนิคของการใช้สีน้ำนะครับ ต่อไปนะครับเป็นวิธีการนะครับสปริงพู่กันนะครับ ทีนี้ครูก็มีรูปภาพนะครับให้นักเรียนดูนะครับนี่คือวิธีการสปริงพู่กันเป็นรูปต่างๆนะครับอันนี้คือพู่กันนะครับนักเรียน นี้เราวาดเป็นใบไม้นะครับวิธีการก็คือ เราแตะพู่กันไปนะครับ แตะแล้วก็กดไปนิดนึงแตะเสร็จแล้วเราก็ยกพู่กันขึ้นนะครับอย่างนี้ เพื่อให้ปลายนั้นมันทำไมครับเป็นปลายแหลมนะครับเมื่อเรากดแล้วก็ยกขึ้น มันก็จะเป็นลักษณะของรูปใบไม้นะครับที่เราต้องการนะครับถ้าเรากดไปทั้งหมดนะครับโดยที่เราไม่ยกหรือว่าสปริงมันขึ้นมา ลักษณะใบไม้มันก็จะไม่เกิดเป็น ใบที่สวยงามแบบนี้นะครับ มาดูรูปแบบที่2นะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบของใบไม้แบบยาวๆนะครับคล้ายๆกับใบไผ่ นักเรียนก็ใช้เทคนิควิธีการเดียวกันแต่ว่านักเรียนอาจจะ เหมือนยืด ดึงพู่กันให้ยาวขึ้น แล้วก็ตวัดนะครับยกมืออย่างรวดเร็วนะครับเพื่อให้ใบนั้นมีความเรียวแล้วก็แหลมนะครับ นี้เราก็ เวลาเราเข้าใจเรื่องของการสปริงพู่กันเราก็สามารถนำไปดัดแปลงนะครับวาดเป็นรูปภาพต่างๆนะครับอาจจะเป็นปีกของแมลงปอนะครับ กลีบดอกไม้ หรือว่าจะเป็นลำตัวของปลานะครับแล้วก็ตกแต่ง พู่กันเราก็ต้องใช้ขนาดที่ มีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับไม่ได้ใช้เพียงแค่อันเดียวนะครับนักเรียนก็ต้องดูชิ้นงานของนักเรียนว่า พู่กันของนักเรียนนั้นเหมาะสมกับการใช้ กับงานชิ้น พื้นที่ใหญ่หรือพื้นที่เล็กนะครับ อันนี้ก็คือ วิธีการสปริงพู่กันนะครับ เมื่อเราเรียนรู้ในเรื่องของการสปริงพู่กัน การจับพู่กัน เทคนิควิธีการต่างๆแล้วนะครับเดี๋ยวคุณครูก็จะให้เตรียมอุปกรณ์นะครับในการฝึก การสปริงพู่กันในชั่วโมงนี้นะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างอันดับแรกก็คือสีน้ำนะครับนักเรียนก็คงจะมีกัน เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครไม่มีก็ไปซื้อ ที่ร้านเครื่องเขียนได้นะครับ อุปกรณ์ที่2ก็คือพู่กันนะครับ พู่กันก็ใช้แบบกลมก็มีเบอร์ใหญ่เบอร์หนึ่งเบอร์เล็กเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์ใหญ่ก็ประมาณเบอร์6เบอร์7นะครับ หรือเบอร์เล็กก็เป็นเบอร์1นะฮะ ต่อไปจานสี มีกันหมดแล้วนะครับถ้าใครไม่มีก็ ซื้อได้นะครับมาใช้ได้ตลอดนะครับ ต่อไปก็เป็นกระป๋องใส่น้ำนะก็เป็น ขวดน้ำพลาสติกก็ได้นะครับตัดครึ่งนะครับถ้าเราไม่มีแบบนี้ ก็ใช้แก้วที่ไม่ใช้แล้วก็ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นสมุดวาดเขียนนะครับใช้เล่มเล็กถ้าใครหมดแล้วก็ซื้อได้นะครับร้านเครื่องเขียน ใช้เล่มเล็กครับ หรือถ้าไม่มีก็เป็น100 ปอนด์ก็ได้นะครับมาตัดขนาดให้เท่ากับสมุดวาดเขียนนะครับ นี่ก็เป็นวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดในการฝึกการสปริงพู่กันในวันนี้นะครับ เมื่อนักเรียนเตรียมอุปกรณ์พร้อมเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำใบงานที่ 3 กันนะครับเป็นการสปริงพู่กันเป็นภาพต้นไม้ นี่ครับแบบภาพต้นไม้ของเราในวันนี้นักเรียนก็จะต้องใช้เทคนิคของการสปริงพู่กันนะครับเดี๋ยวจะมี เทคนิคและวิธีการเป็นวิดีโอนะครับสาธิตให้นักเรียนได้ชมกันนะครับ เมื่อนักเรียนเตรียมวัสดุอุปกรณ์พร้อมเรียบร้อย เดี๋ยวเรามา พร้อมแล้วเราจะไปทำกันเลยนะครับเด็กๆไปเลยครับ
สวัสดีครับผมแซนเฉลิมชนนะครับ ก็สำหรับคลิปสีน้ำคลิปนี้นะครับ ก็จะมาสอนเขียนต้นไม้นะครับ แบบง่ายๆ แบบขั้นพื้นฐานเลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้างั้นเราเริ่มกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราต้องร่างรูปก่อนนะครับ ถ้าเรายังไม่แม่นพอที่จะลง สีเลยโดยที่ไม่ต้องร่างนะครับ ให้เราร่างรูปก่อนนะครับ ตามแบบฟอร์มต้นไม้นะครับ ที่เราเลือกมานะครับ โอเคนะครับ เราก็จะร่าง แบบ ร่างโดยที่ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงเราแค่ร่างให้รู้ว่าเราจะลงสีตรงนี้นะครับ ให้ดูเป็นฟอร์มต้นไม้แบบนี้ นะครับ เราจะลงตรงนี้นะครับ เราก็ร่างลงมาเลยนะครับร่างแบบนี้ให้มันเป็นพุ่มดูเป็นพุ่มไม้ก็โอเคละนะครับ เนี่ยแบบนี้นะ ลำต้นนะครับ โอเคนะครับ การร่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับ การลงสีเนี่ยนะครับ เราจะ กำหนดนะครับให้ แสงนะครับ เข้าด้านนี้นะครับ ลงมาด้านนี้ทางด้านซ้ายนะครับ ทีนี้การลงสีเนี่ยนะครับ ให้ใช้ สีอ่อนก่อนนะครับ ก็คือสีเหลืองนะครับอาจจะเป็น lemon yellow นะครับ หรือว่าจะเป็น cadmium yellow ก็ได้นะครับ Cadmium Yellow Deep นะครับ ให้ลงสีอ่อนก่อนนะครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
วิธี การลงนะครับ เราก็ค่อยๆนะ
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
ครับ ค่อยๆแตะนะครับ ไปตรงด้านบนก่อน
I don't ever slow up, no I don't take shit.
ด้านที่เรา กำหนด
I got no love
แตะไป
for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
เวลา ลงสี เวลาเขียนสีน้ำหรือเขียนต้นไม้ แบบนี้นะครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit.
ให้
I got no love for the fakeness.
เว้น สีขาวไว้บ้างนะตรงนี้
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
ให้เว้นตรงนี้ไว้ บ้างเพื่อให้มันดู โปร่งนะครับดูโล่งนะครับ
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective.
ตรงนี้ พอได้ตรง นี้ปุ๊บนะครับ
I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
ให้ใช้สีที่เข้ ม ขึ้นนะครับสีเขียวนะครับ สีเขียวเข้มขึ้นนะ
I got facts over facts over tracks, this and that.
ครับ
Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
ก็ ค่อยๆแตะไป
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior.
ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ ต้องเกรงว่า
Inferior, you know I'll always be a bit superior.
มัน จะ
Get off of me, this ain't no humble brag.
เสียแล้วก็ไม่
I want you to hear words, you can say them back.
สวยนะเพราะว่า
I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
สีน้ำเรา ต้องซีเรียสกับมันมาก นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ใช้สีเขียว
Now that I've been put through hell,
นะครับ สีเขียว เข้ม
I never got anyone's help.
นะครับ สีเขียวเข้ม
I had to do it all myself.
เข้ามาเติม
I don't ever slow up, no I don't take shit.
เพราะว่าเรา กำหนด
I got no love for the fakeness.
แสง ให้ลงด้าน
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
นี้ก็ จะเป็นด้านเงา นี้
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
ตรงนี้นะครับ
Gonna learn the consequence of being incompetent.
เราสามารถ
Mental health is confidence, dreams and some honestness.
แต่งได้เรื่อยๆนะครับ ใน ขณะที่สียังหมาด อยู่นะครับ
I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical.
ยังหมาด อยู่เราสามารถแต่งได้ตรงไหนที่มัน ถ้ามันเหลืองเกิน ไปนะครับ
Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable.
มัน เราไม่พอใจเราสามารถค่อยๆ
Dreams are irresponsible, but they're always possible.
แต่งค่อยๆแตะนะครับ
If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in.
ทีนี้ พอด้านที่เป็นด้าน
I will make it to the top, taking off in the wind.
เงาเนี่ยผม
I gotta make it, I'm saving every day to taste it.
จะ ใช้สี แดง เข้ามาเบรกนิดนึงนะครับ
I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages.
สีแดงเข้ามาเบรกมันก็จะทำให้
A vacant modern kingdom for the taking.
ต้นไม้ ดูมีมิติมากขึ้นนะครับ
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
ดูคมมากขึ้นนะ ดูมีน้ำหนักมากขึ้น
I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit.
อาจจะใช้เป็น สี
I
น้ำเงินเข้มก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใช้สีแดงหรือว่าสีส้มเข้ามาเบรกช่วยเนี่ย มันก็จะทำให้ต้นไม้แบบดูไม่แข็งนะ แล้วก็ดูมีสีสันมากขึ้นนะครับ อาจจะแตะๆไปนะครับ เนี่ย อย่าไปซีเรียสกับมันมากครับเห็นไหมครับ อาจจะไม่ต้องเหมือนแบบเป๊ะนะครับเอาแค่ให้รู้ว่ามันเป็นต้นไม้ก็พอนะ สำหรับการฝึกเบื้องต้นเนี่ยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับก็ค่อยๆแตะไปได้นะครับ ค่อยๆนะครับค่อยๆแตะไปนะครับไม่ต้องซีเรียสนะว่า จะสวยหรือไม่สวยนะจะเสียไหมนะเพราะว่าเราฝึกนะครับเห็นไหมครับ ประมาณนี้ โอเคไหมครับ เนี่ยได้นะครับ ทีนี้นะครับ ลำต้นตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้ สีเขียว นะครับกับสีแดงนะครับผสมกันได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น สี คู่ตรงข้ามที่มันเบรกกันนะครับมันก็ทำให้เกิดเป็นสีน้ำตาลได้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ เราก็ลากลงมาเลยนะครับลากลงมาเลย นี่ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เราอาจจะใส่กิ่งเพิ่มขึ้นมาสักกิ่งหนึ่งนะครับ ทำให้ดูเป็น ต้นไม้มากขึ้นตรงนี้อีกกิ่งหนึ่งนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่เราอาจจะใช้สีน้ำเงินหรือว่าสีม่วงอุลตรามารีน นะครับแตะแดงนิดนึงนะครับ เข้ามาช่วยนะครับ ทำให้ ใส่เงา ใส่ทำให้ต้นไม้ดูมี มิติมากขึ้น เห็นไหมครับ เห็นไหมครับโอเคไหมฮะ ต้นไม้ก็จะดูมีมิติมากขึ้นนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวนี้เราลองดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ผมจะเขียนโดยที่ไม่ร่างแล้วนะครับ ก็จะเป็นต้นไม้ ทรง เรียวๆนะครับ ไม่เป็นทรงกลมๆแบบนั้นก็เหมือนเดิมครับเราก็จะใช้ สีที่อ่อนนะครับก็คือสีเหลืองนะครับ ลงไปก่อนนะครับ ก็ค่อยๆนะค่อยแตะนะค่อยๆไล่ไปนะครับ อันนี้ สีที่เรา จะเขียนต้นไม้เนี่ยหรือว่าโทนสีเนี่ยครับเราสามารถ ใช้โทนสีได้ตามชอบเลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้โทนสีตามผมนะครับแต่ว่าถ้าสำหรับใครที่เริ่มฝึกก็ ใช้โทนสีแบบนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมก็จะใช้ สีเขียวค่อยๆแตะแทรกเข้าไปด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ค่อยๆแตะน้ำหนักไปด้วยนะฮะ ปล่อย พื้นที่ขาวๆไว้ให้มันมีอากาศมีสเปซบ้างนะครับ มันจะได้ดูไม่ตันเกินไป ต้นไม้ก็ จะดูโปร่งๆนะมันก็จะสีน้ำมันก็จะมีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ค่อยๆแตะนะครับไม่ต้อง กังวลนะว่าจะสวยหรือไม่สวยนะส่วนด้านล่างเราก็เน้นน้ำหนัก เพิ่มขึ้นนะครับเน้นน้ำหนักเพิ่มขึ้นหน่อย นี่ นี่ เหมือนเดิมครับเราก็ใช้สีแดงเข้ามาเบรกสีเขียวนะครับเพื่อไม่ให้มัน ดูแข็งๆนะครับ น้ำหนักที่มันเข้มขึ้นนะครับ ด้านส่วนที่เป็นเงาน้ำหนักก็จะเข้มขึ้นเราก็ใช้สีที่มัน เข้มขึ้นอาจจะเป็นสีเขียวสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็เบรกด้วยสีแดงหรือว่าสีส้มก็ได้ นะครับแล้วแต่โทนสีที่เราชอบนะครับ ทีนี้ก็ค่อยๆแต่งครับค่อยๆแต่ง ค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆ นะครับ ต่อไปลำต้นครับเหมือนเดิมครับลำต้น ทีนี้ถ้าลำต้นเราต้องการให้มันมีแสงที่มันชัดเจนเราก็ เหมือนแรกๆครับเราลงสีอ่อนๆไปก่อน นะนี่ เราลงสีอ่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วค่อยลงสี ที่เป็นน้ำหนัก น้ำหนักเงา สีเข้มเติมเข้าไป ค่อยๆแตะเห็นไหมครับค่อยๆแตะ มีกิ่งเราอาจจะใช้พู่กันเล็กนะครับ พู่กันเล็กในการแต่ง นิดๆหน่อยๆพอนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะเราอาจจะไม่ต้องเขียนแบบ ให้มันเหมือนรูปตามรูปเป๊ะๆขนาดนั้นนะครับก็ใส่นิดหน่อย น้ำหนักนิดนึงนะครับทำให้ ดู รูปดูน่าสนใจมากขึ้น ดูมีมิติมากขึ้น นี่ครับ โอเคไหมครับต้นไม้ พอได้ไหม นะครับ ก็ไปลองฝึกกันดูนะครับ สำหรับ การเขียนต้นไม้ แบบ ขั้นพื้นฐานนะครับ เสร็จแล้วครับ แค่นี้ก็โอเคละนะครับสำหรับการเริ่มฝึกนะครับ ฝึกเรื่อยๆฝึกบ่อยๆก็จะชำนาญขึ้นนะครับสำหรับการใช้โทนสี นะครับหลายๆโทนนะครับเราสามารถ เลือกสีตามโทนที่เราชอบได้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไว้ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับนักเรียน วิธีการ วาดพู่กันนะครับโดยใช้เทคนิคของการสปริงพู่กันนะครับนักเรียนก็ ฝึกตามขั้นตอนที่ครูได้นะสาธิตให้นักเรียนได้ชมกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ นักเรียนก็ลงมือปฏิบัติได้เลยนะครับถ้าใครไม่ทันนะครับสามารถกรอ วิดีโอนะครับฝึกทีละ ช้าๆนะครับแล้วก็ การผสมสีต่างๆนะครับนักเรียนจะสังเกตได้ว่าเราจะต้อง ยึดถือในเรื่องของน้ำหนักนะครับ แสงและเงานะครับเพื่อให้ต้นไม้ ของเรานะครับ มีความเหมือนจริงนะครับ แล้วก็นะใส่ สีนะที่เขาเรียกว่ามีเข้มกลางอ่อนนะครับ ก็ ดูตามน้ำหนักสีได้เลยนะครับสำหรับในชั่วโมงนี้นักเรียนก็ลงมือทำงานให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่งนะครับในไลน์กลุ่มนะครับถ่ายรูป ตัวนักเรียนแล้วก็พิมพ์ชื่อไว้ด้านล่างครับ ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะครับ แล้วก็ถ่ายผลงานนักเรียน 1 ชิ้นนะครับส่งในไลน์กลุ่มชั้นป .1.1 นะครับ 1.2 และ 1.3 SP นะครับ ก็ ทำกันให้สนุกสนานแล้วก็ ใช้สมาธินะครับให้เต็มที่แล้วก็ส่งผลงานแล้วก็รับคะแนนกันนะครับ สำหรับในชั่วโมงนี้นะครับก็ในเทคนิคของการสปริงพู่กันนะครับก็นักเรียนก็สามารถนำไปใช้นะครับในการทำงานศิลปะนะครับในการวาดภาพทิวทัศน์ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเทคนิคอื่นๆนะครับตาม นักเรียนก็ เลือกเทคนิควิธีการนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ในสำหรับในชั่วโมงหน้านะครับ ในวิชาศิลปะทัศนศิลป์นะครับ เราก็จะมาพบกันในเรื่อง การวาดภาพอิสระด้วยสีน้ำนะครับ จะเป็นอย่างไรจะสนุกขนาดไหน นักเรียนก็เตรียมอุปกรณ์สีน้ำให้พร้อมนะครับ และเราก็มาเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ ในการเรียนวิชาศิลปะ ทัศนศิลป์นะครับสำหรับช่วงนี้บ๊ายบายนะครับ นักเรียน